วันถัดมาฮอนก็ได้มาคุยกับเทเลซ่า เทเลซ่าก็บอกเรื่องในครั้งนี้เธอนั้นรู้สึกไม่สบายใจที่ฮอนถูกท้าประลองในตอนที่เธอไม่อยู่ ไหนจะไปต่อสู้กับการูด้าอีก ฮอนก็ได้บอกเรื่องนั้นไม่ต้องคิดมากหรอก ที่นี่คือคิมเบอร์รี่นะ ทุกคนไม่สามารถใช้ชีวิตโดยปราศจากอันตรายได้อยู่แล้ว ตัดมาที่เคที่ เคที่ก็ได้เอาอาหารมาให้กับโททุกวัน มิลิแกนที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกมุ่งมั่นจังเลยนะ ระหว่างนั้นโทก็กินอาหารที่เคที่เอามาให้ เคที่ที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจเอามากๆ ตัดมาในคาบเรียนวิชาสัตว์วิเศษ วาเนซ่าก็ให้นักเรียนทุกคนฝึกผ่าชำแหละพวกสัตว์อสูร หลังจากที่หมดคาบเรียน พวกฮอนก็ได้มานั่งกินข้าวกัน ในระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าว พวกฮอนก็สังเกตเห็นว่าตั้งแต่ที่การูด้าอาละวาด เพื่อนๆในห้องก็สงบปากสงบคำขึ้น และไม่มีใครกล้าเข้ามาแกล้งเคที่อีกเลย แต่ฮอนก็บอกเรื่องพวกนี้เรายังวางใจไม่ได้หรอกนะ เพราะเรื่องที่การูด้าอาละวาดอาจจะเป็นการโจมตีที่พุ่งเป้าไปยังฝ่ายอนุรักษ์ อาจเป็นไปได้ที่ฝ่ายสิทธิมนุษยชนจะเอาคืนฝ่ายอนุรักษ์ เคที่ก็บอกเธอไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรเลยนะ ฮอนก็บอกฉันรู้ว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น พีทก็ได้บอกถ้าหากรู้ตัวคนร้ายในคดีของการูด้าก็คงจะดี หวังว่าทางโรงเรียนจะรีบสืบสวนให้ได้ล่ะนะ ฮอนก็ได้บอกทางโรงเรียนคงจะไม่เคลื่อนไหวหรอก เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในเขาวงกตอาจถูกมองว่าเป็นการทะเลาะกันเท่านั้น มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของโรงเรียนนี้ล่ะนะ ส่วนนานาโอะหลังจากที่เธอจัดการกับการูด้าได้ เธอก็ได้กลายเป็นคนดัง และมีเพื่อนๆเข้ามาหาเธอมากขึ้น เคที่ที่เห็นแบบนั้นก็บอกฮอนก็ทำผลงานในการต่อสู้นะ ทำไมเขาถึงไม่เป็นที่นิยมเหมือนนานาโอะล่ะ พีทก็บอกถ้าเทียบวิธีการต่อสู้ของฮอนกับนานาโอะแล้ว กระบวนท่าของฮอนมันดูธรรมดา แถมยังเข้าใจยาก ระหว่างนั้นเชลล่าก็จะเข้าไปจุ๊บแก้มฮอนเพื่อให้เป็นรางวัลที่ฮอนทำผลงานได้ดีในการต่อสู้ ฮอนที่เห็นแบบนั้นก็ขยับตัวหนีออกห่างทันที ระหว่างนั้นนานาโอะก็เดินเข้ามาถามว่าทำอะไรกันอยู่หรอ ไกก็ได้บอกเชลล่ากำลังจะให้รางวัลฮอนโดยการจุ๊บแก้ม นานาโอะก็บอกงั้นฉันจะให้รางวัลด้วย พอพูดจบนานาโอะก็จุ๊บแก้มฮอนทันที จากนั้นนานาโอะก็บอกให้ฮอนจุ๊บแก้มเธอกลับเพื่อเป็นการมอบรางวัลให้กับเธอบ้าง ฮอนที่โดนไปแบบนั้นก็ถึงกับเขินหน้าแดง ฮอนที่ไม่มีทางเลือกก็กำลังจะจุ๊บแก้มนานาโอะกลับ แต่ระหว่างนั้นพี่สาวของฮอนก็เดินผ่านมาพร้อมกับที่เรียกนอ จากนั้นพี่สาวของฮอนก็เข้ามาจุ๊บแก้มฮอนพร้อมกับที่บอก ดีใจนะที่เห็นนอมีเพื่อนเยอะ ไว้เจอกันใหม่ ดูแลเพื่อนให้ดีๆด้วยล่ะ หลังจากที่พี่สาวของฮอนไปแล้ว เชลล่าก็ถามคนเมื่อกี้นี้ใครหรอ ฮอนก็ได้บอกพี่สาวที่เป็นญาติกันน่ะ เคที่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่ยืนอิจฉาคนอื่นที่ได้จุ๊บแก้มฮอน แถมพี่สาวยังเรียกชื่อเล่นว่านออีก ส่วนนานาโอะก็ได้แต่ยืนงง เพราะเธอนั้นยังไม่ได้รับรางวัลจากฮอนเลย ตัดมาในคาบเรียน ซึ่งคาบนี้ก็เป็นวิชาเล่นแร่แปรธาตุ โดยมีอาจารย์ดาเลียสเป็นคนสอน ดาเลียสก็ได้บอกให้นักเรียนทุกคนทดลองปรุงยาตามสูตรที่บอก ระหว่างที่ทุกคนกำลังปรุงยาก็มีหลายคนที่ปรุงยาผิดสูตร ฮอนที่เห็นแบบนั้นก็คอยเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งพีทเองก็ทำผิดสูตรจนหม้อต้มยานั้นจะระเบิด ฮอนที่เห็นแบบนั้นก็ได้กอดหม้อต้มยาของพีทเอาไว้เพื่อไม่ให้มันระเบิด ดาเลียสที่เห็นแบบนั้นก็ชื่นชมฮอนที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี แต่ดาเลียสก็ได้บอกฮอนว่าหัดเลือกคบเพื่อนหน่อยก็ดี หลังจากที่หมดคาบเรียน ริชาร์ดก็เข้ามาบอกกับฮอนว่าให้ระวังอาจารย์ดาเลียสไว้หน่อยก็ดี เพราะเขาชอบใช้งานนักเรียนอย่างหนักจนกว่าจะตาย และยังขโมยผลงานวิจัยของนักเรียนเอามาเป็นของตัวเองอีกด้วย บางทีนายอาจจะได้รับคำเชิญจากอาจารย์เร็วๆนี้ ริชาร์ดก็บอกอีกว่าถ้าหากอาจารย์เชิญมาให้ปฏิเสธไปมันจะฉลาดกว่า ก่อนไปริชาร์ดก็ได้บอกกับเคที่ว่ามีคนรู้จักของเขาอยากจะคุยกับเธอ เกี่ยวกับคดีที่โทอาละวาดในวันงานปฐมนิเทศ จากนั้นเคที่ก็ได้มาคุยกับนักเรียนคนหนึ่ง เธอนั้นก็มีชื่อว่าแม็กคูลี่ ซึ่งเธอก็คือคนที่ร่ายเวทใส่เคที่ทำให้เคที่วิ่งเข้าหาขบวนพาเหรดสัตว์วิเศษ และที่เธอมาเพราะเธอนั้นอยากจะขอโทษ ไกก็ถามแล้วเธอจะทำแบบนั้นไปทำไม แม็กคูลี่ก็ได้บอก พ่อแม่ของเธอบอกว่าฝ่ายสิทธิมนุษยชนคือความอับอายของโลกเวทมนต์ เธอก็เลยทำลงไปเพื่อหวังที่จะแกล้งเล่นเฉยๆ ฮอนก็ได้ถามคนที่ร่ายเวทใส่เคที่คือเธอสินะ ถ้าอย่างนั้นคนที่ร่ายเวทให้โทอาละวาดคือใครกัน แม็กคูลี่ก็บอกว่าเธอนั้นก็ไม่รู้ เธอก็แค่อยากทำให้เคที่อับอายเฉยๆ หลังจากที่พูดคุยกันจบ เคที่ก็ได้แยกตัวออกมาคุยกับโท เคที่ก็ได้ถามกับโทว่าทำไมตอนนั้นนายถึงอาละวาดอย่างนั้นหรอ ซึ่งโทนั้นก็ทำท่าอ้ำๆอึ้งๆ ก่อนที่จะได้บอกกับเคที่ว่า เธอไม่ต้องมาที่นี่อีกนะ ออกไปให้ห่างๆจะดีกว่า ยายนั่นอันตรายมาก เคที่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจที่โทนั้นพูดได้ ซึ่งในระหว่างนั้นมิลิแกนก็แอบดูอยู่ ตัดมาที่ฮอนกับนานาโอะ ในตอนนี้ฮอนก็กำลังฝึกเวทมนต์ให้กับนานาโอะอยู่ ในระหว่างที่ฝึกทั้งสองคนก็ได้พูดคุยถึงเรื่องโท ซึ่งนานาโอะก็คิดว่าโทนั้นพยายามที่จะหนีออกไปนอกโรงเรียน มันก็เลยอาละวาด ฮอนที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จากนั้นทั้งสองคนก็พากันวิ่งไปหาเคที่ที่กรงของโท พอมาถึงก็เจอกับไม้กายสิทธิ์ของเคที่ที่ตกอยู่ ระหว่างนั้นโทก็ได้บอกกับทั้งสองคนว่าเคที่ถูกพาตัวไปแล้ว ฮอนก็ได้ถามกับโทว่าถูกพาตัวไปที่ไหน โทก็ได้บอกคงจะเป็นที่ที่เขาเคยอยู่มาก่อน ซึ่งที่นั่นก็คือภายในเขาวงกต ฮอนกับนานาโอะที่รู้แบบนั้นก็รีบวิ่งไปที่เขาวงกตทันที ระหว่างที่วิ่งไปฮอนก็ได้บอกฝ่ายสิทธิมนุษยชนในอดีต พวกเขามีงานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาสติปัญญาของอมนุษย์ ถ้าหากอมนุษย์มีสติปัญญาเทียบเท่ากับมนุษย์ปกติ พวกอมนุษย์ก็จะมีสิทธิเท่าเทียมกับมนุษย์ และการทดลองนั้นก็ทำให้โทเข้าใจภาษาของมนุษย์ แต่การวิจัยนั้นก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากอีกฝ่ายจนถูกปัดตกไป ซึ่งฮอนนั้นก็คิดว่าอาจจะมีคนสานต่องานวิจัยนั่น พอทั้งสองคนเข้ามาในเขาวงกต ฮอนก็ได้บอกเราควรเอาเรื่องนี้ไปบอกกับประธานนักเรียนก่อน แต่แล้วในระหว่างนั้นก็มีคนใช้เวทมนต์พาตัวฮอนกับนานาโอะเข้ามาในห้องทดลอง ซึ่งคนที่ทำการทดลองและทำให้การูด้าอาละวาด อีกทั้งยังจับตัวเคที่มานั่นก็คือมิลิแกนนั่นเอง มิลิแกนก็ได้บอกเธอเป็นคนทดลองดัดแปลงสมองของโท แต่โทตัวนั้นก็ไม่เคยพูดภาษามนุษย์เลย จนโทได้คุยกับเคที่ มิลิแกนก็บอกเธอนั้นอยากจะลองผ่าสมองของเคที่ออกมาดู ว่าทำไมเคที่ถึงทำให้โทพูดได้ นานาโอะที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถาม ไม่คิดจะคืนเคที่ให้พวกเราสินะ มิลิแกนก็บอก ถ้าหากผ่าสมองออกมาดูแล้ว เธอจะคืนให้ทันที นานาโอะที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำการเข้าสู่โหมด Innocent Color และพุ่งเข้าไปโจมตีมิลิแกนทันที แต่มิลิแกนก็ใช้พลังของดวงตาบาซิลิสทำให้นานาโอะนั้นกลายเป็นหิน ฮอนที่เห็นแบบนั้นก็รีบใช้เวทแก้ทำให้นานาโอะนั้นกลับมาเป็นปกติ มิลิแกนที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอก เธอคือแม่มดของฝ่ายสิทธิมนุษยชนที่มีความปรารถนาที่จะยกระดับของพวกเขาให้สูงขึ้น
この目を知る者の間ではひねりもなく邪眼のミリガンなどと呼ばれているよ。